กราบสวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน EP ที่ 58 ค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับ ดวงใจพระเครื่องใน EP ที่ 58 ค่ะพี่ๆห่างหายไปนานจากการลงคลิปนะคะพี่ๆนะต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆนะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปนี้จะลงคลิปทุกวันค่ะพี่ๆนะน้องลงคลิปทุกวันนะคะ เป็นช่วงเช้าค่ะพี่ๆนะ ลงคลิปเป็นช่วงเช้านะคะ ชอบองค์ไหนยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ที่เบอร์โทรติดต่อนะคะพี่ๆนะ 0990641307 ค่ะพี่ๆเนาะ 0990641307 ค่ะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆนะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ชอบองค์ไหนยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆนะ น้องปล่อยอยู่ที่ราคาองค์ละ300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ ราคาองค์ละ300 บาทเท่านั้นค่ะ 4 องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆนะ ราคาองค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งอยู่ที่50 บาทค่ะพี่ๆนะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งอยู่ที่50 บาทค่ะพี่ๆ พี่ๆท่านไหนพร้อมโอนสะดวกโอนนะคะ น้องยินดีส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆนะ น้องยินดีส่งให้ฟรีนะคะ ปล่อยอยู่ที่300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ ปล่อยอยู่ที่300 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้นะคะพี่ๆนะ ยังไม่มีรับประกันค่ะพี่ๆนะ300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ ราคาองค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ ขออนุญาตเริ่มที่องค์ที่1ค่ะพี่ๆเนาะ องค์แรกเริ่มเป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทิมค่ะ หลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆนะ ด้านหน้าค่ะ ด้านบนเขียนเจริญพรค่ะพี่ๆนะ องค์นี้ด้านบนเขียนเจริญพรค่ะพ.ศ. 2517ค่ะพี่ๆนะพ.ศ. 2517ค่ะ อายุ95ปีค่ะพี่ๆนะ อายุ95ปีค่ะ หลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่ทิมค่ะ ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนค่ะพี่ๆนะ ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะพี่ๆนะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีค่ะพี่ๆองค์นี้เลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะพี่ๆนะ ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนค่ะพี่ๆวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะพี่ๆหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆเริ่มองค์แรกเป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปต่อมาเป็นหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆเนาะต่อไปเป็นหลวงพ่อทวดค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะพี่ๆ0990641307ค่ะพี่ๆนะ0990641307ค่ะพี่ๆนะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆเนาะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็น พระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาเนื้อดินเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะพี่ๆนะ พระปิดตาเนื้อดินเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะปล่อยให้ในราคาองค์ละ300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆเนาะ ราคาองค์ละ300 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระอุปชาเกิดค่ะพี่ๆนะเป็นพระอุปชาเกิดวัดสะพานค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ พระอุปชาเกิดวัดสะพานค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะ ปล่อยที่300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะปล่อยที่ราคา300 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ต่อไปองค์นี้เป็นพระรอดค่ะพี่ๆนะเป็นพระรอดค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ เป็นพระรอดค่ะพี่ๆนะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะองค์ต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ปล่อยอยู่ที่ราคา300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อเนื่องค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเนื่องค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเนื่องค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นหลวงพ่อเนื่องค่ะ ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อคงค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อคงค่ะจังหวัดจันทบุรีค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อคงจังหวัดจันทบุรีค่ะ2514ค่ะพี่ๆนะองค์นี้พ.ศ. 2514ค่ะหลวงพ่อคงค่ะ ด้านหลังค่ะ งานผูกพัทธสีมาค่ะพี่ๆนะวัดวังสัพพรสค่ะขออภัยค่ะวัดสัพพรสค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อคงค่ะพี่ๆหลวงพ่อคงจังหวัดจันทบุรี2514ค่ะพี่ๆนะพ.ศ. 2514ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็น หลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสีตารามค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงานผูกพันธสีมาค่ะพี่ๆนะที่ระลึกในงานผูกพันธสีมาค่ะ2521ค่ะพี่ๆนะองค์นี้พ.ศ. 2521ค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสีตารามค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อกวยวัดโคสีตารามค่ะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อทองมาค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นหลวงพ่อทองมาค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะวัดสว่างท่าสีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่ๆนะวัดสว่างท่าสีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ หลวงพ่อทองมาค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อทองมาค่ะพ.ศ. 2518ค่ะพี่ๆ2518ค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระอาจารย์นำค่ะพี่ๆนะเป็นพระอาจารย์นำแก้วจันทร์ค่ะพี่ๆวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงค่ะพี่ๆนะอายุ85ปีค่ะพี่ๆนะอายุ85ปีค่ะพ.ศ. 2519ค่ะพี่ๆนะ2519ค่ะพี่ๆ ขออภัยค่ะพี่ๆนะ พอดีมียุงค่ะพี่ๆ พระอาจารย์นำแก้วจันทร์ค่ะพี่ๆวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงค่ะ อายุ 85 ปีค่ะพี่ๆนะพศ 2519 ค่ะพี่ๆนะพศ 2519 ค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อพัดค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อพัดค่ะ ด้านล่างเขียนเจริญพรค่ะพี่ๆอายุ 99 ปีค่ะพี่ๆนะ อายุ 99 ปีค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดห้วยด้วนค่ะพี่ๆนะ วัดห้วยด้วนค่ะ หลวงพ่อพัดค่ะพี่ๆหลวงพ่อพัดค่ะ ด้านล่างเขียนเจริญพรค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆเนาะองค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระสมเด็จค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ น้องปล่อยให้ในราคา4 องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆนะ ราคา 4 องค์ 1,000 บาท ตกองค์ละ 300 บาทค่ะพี่ๆนะ ปล่อยให้ในราคา 300 บาท 4 องค์ 1,000 บาทค่ะ ด้านหลังค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อคงหลวงพ่อแดงหลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อคงหลวงพ่อแดงหลวงพ่อคูณนะคะ ด้านบนเขียนเจริญพรค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ รุ่นโชคดีค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นรุ่นโชคดีค่ะ วัดถนนหักใหญ่ค่ะพี่ๆอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ๆนะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ๆนะ2555ค่ะพี่ๆเลขสวยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระครูวิมลคุณากรค่ะพี่ๆนะ เป็นพระครูวิมลคุณากรหลวงพ่อสุขค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดสันติคีรีศรีบรมธาตุจังหวัดกาญจนบุรีค่ะพี่ๆนะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ พระครูวิมลคุณากรค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะพี่ๆเนาะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อโกะค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อโกะค่ะ หลวงพ่อโกะวัดเก้าห้องจังหวัดอยุธยาค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อโกะวัดเก้าห้องจังหวัดอยุธยาค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ รุ่นพิเศษค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นรุ่นพิเศษค่ะอายุ85ปีค่ะพี่ๆนะ อายุ85ปีปฏิสังขรณ์โบสถ์ค่ะพี่ๆนะเขียนปฏิสังขรณ์โบสถ์ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อขายค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อขายวาจาสิทธิ์ค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อขายวาจาสิทธิ์ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ต่อไปองค์นี้เป็นพระพรหมปัญโยหลวงปู่ดู่ค่ะพี่ๆนะเป็นพระพรหมปัญโยหลวงปู่ดู่วัดสแกศรีอยุธยาค่ะพี่ๆนะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระกำแพงซุ้มกอค่ะพี่ๆนะ เป็นพระกำแพงซุ้มกอค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเจียมค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเจียมค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อเจียมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ หลวงพ่อเจียมค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงปู่คงค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่คงค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะวัดถ้ำขุนไกรค่ะพี่ๆนะวัดถ้ำขุนไกรค่ะ ด้านหน้าค่ะหลวงปู่คงค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่คงค่ะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อใหญ่ค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อใหญ่ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะวัดหนองบัวละครค่ะพี่ๆนะวัดหนองบัวละครค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ๆนะจังหวัดนครราชสีมาค่ะพ.ศ. 2513ค่ะพี่ๆนะ2513ค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อใหญ่ค่ะพี่ๆนะ ต่อไปองค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็น หลวงพ่อสุดค่ะพี่ๆนะพระครูสมุทรธรรมสุนทรค่ะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ พระครูสมุทรธรรมสุนทรค่ะหลวงพ่อสุดค่ะพี่ๆนะ2520ค่ะพี่ๆองค์นี้พ.ศ. 2520ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทบค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทบค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ พระครูพิชิตพัชราจารย์ค่ะพี่นะพระครูพิชิตพัชราจารย์ค่ะ หลวงพ่อทบค่ะ ฉลองครบรอบ 81 พรรษาค่ะพี่ๆนะ ฉลองครบรอบ 81 พรรษาค่ะ วัดโบสถ์โพธิ์ทองค่ะ ตำบลนายม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะพี่ๆนะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เมื่ออายุ 95 ปีค่ะ 2518 ค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อทบค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อโอดค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อโอดค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกฉลองศาลเจ้าพ่อดาบทองค่ะพี่ๆนะ ที่ระลึกฉลองศาลเจ้าพ่อดาบทองค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อโอดค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อโอดค่ะ 2530ค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ปล่อยอยู่ที่ราคา 300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ ราคาองค์ละ 300 บาทค่ะพี่ๆ4องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆนะ ราคา 4 องค์ 1,000 บาทค่ะ สนใจองค์ไหนยังไงชอบยังไงติดต่อหาน้องได้เลยนะคะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อค่ะพี่ๆ0990641307 ค่ะพี่ๆเนาะ 0990641307 นะคะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆนะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ สำหรับวันนี้ถ้าพูดเบาไปยังไงดังไปยังไงต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะคะพี่ๆนะต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้น้องต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะพี่ๆนะกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะ